ครับสวัสดีครับผมเฮ็ดหยังกะได้ใหญ่แล้วนะครับ มื้อนี้นะครับผมจะพามาเบิง วิธีการเฮ็ดสีล๊อฟนะครับ ผนังปูน ทั่วไปนะครับหรือว่าผนังปูนที่ฉาบแล้วแบบเนี้ยครับ จะเฮ็ดเป็นผนังล๊อฟนะครับ โดย ใส่สีล๊อฟนะครับสีสำหรับเฮ็ดเป็นคล้ายๆเลียนแบบล๊อฟหรือว่าขัดมันนะครับภาษาบ้านเราเอิ้นว่าขัดมันนะก็คือจะใส่สี สำหรับมาเฮ็ดผนังให้มันเป็นล๊อฟนะครับผมแล้วก็ แต่ว่าในคลิปนี้ผมจะ ขอพูดเป็นภาษากลางนะครับเพราะมี พี่ๆช่างบางคนนะครับว่าโอ้ยฟังบ่ค่อยรู้เรื่องคนนะเอาเป็นภาษากลางภาษาไทยเดี๋ยวบ่ได้นะครับเอาเป็นภาษาไทยเนาะบาดซับไตเติล ก่อนอื่นนะครับนี่นะครับอุปกรณ์ผมก็ไปซื้อมา เขาขายเป็นชุดนะครับ สีสำหรับทำผนังล๊อฟนะครับผมก็คือผมจะใช้ของเนี่ยเบเยอร์นี่แหละไม่ได้โฆษณานะครับ <laughs> คือมันก็มีหลายยี่ห้อแล้วแต่คุณจะไปเลือกเอานะครับ สำหรับที่เขาให้มาก็จะมีภายในหนึ่งกล่องเนี่ยก็จะมี อันนี้แว็กนะครับ แว็กเป็นครีมนะครับเป็นขี้ผึ้งสำหรับเคลือบนะครับ หลังจากที่เรา ฉาบเสร็จแล้วเนี่ยจะเป็นครีมแบบนี้นะฮะ มีแว็กแล้วก็เป็นทินเนอร์ สำหรับผสมนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวสีนะครับ ตัวนี้เป็นสีก็คือแกลลอนหนึ่งนี้น่าจะได้ประมาณ30 ถึง 40 ตารางเมตรครับต่อหนึ่งแกลลอนเนี่ยเขา จะใช้ตัวนี้ผสมกับตัวนี้นะครับ แล้วก็เขาก็ให้เกรียงมานะครับเกรียง เป็นเกรียงขัดมันนะครับ สำหรับทำให้มันเป็นลายล๊อฟนะครับผม แล้วเราก็ต้องหาเพิ่มคือลูกกลิ้ง เล็กนะครับเอาไว้ช่วย จะใช้งานยังไงค่อยไปดูอีก ตอนต่อไปนะครับแล้วก็ถังสำหรับแบ่งนะครับก็คือสมมติว่าถ้าเราจะใช้เท่าไหร่ก็ช่างเราก็ต้องแบ่งสี เอามาใส่ถังแล้วก็เอาทินเนอร์มาผสมแล้วก็คนเอาอะไรก็ได้วัสดุอะไรก็ได้นะครับไว้คนสีให้เข้ากันนะครับ สำหรับตอนนี้ผมจะสาธิตให้ดูก่อน ว่าเราจะใช้ยังไงนะครับ แล้วก็เปิดเลย หาอะไรก็ได้ครับมาเปิดมางัด ปึ๊บปึ๊บ เนี่ยครับ สีล๊อฟนะครับจะเป็นแบบนี้ครับที่เขาให้มา แบบนี้นะครับแล้วก็แบ่งเลยนะครับ จะใช้เยอะไม่เยอะหมดไม่หมดเราก็ต้องแบ่ง อย่าผสมใส่ทีเดียวครับถ้างั้นได้ทิ้งหมดเลย ปึ๊บ เกลี่ยลงมา ผมจะผสมเรื่อยๆนะครับ ใช้หมดแล้วก็มาผสมเรื่อยๆแต่ถ้าไม่หมดไอ้สีอยู่ในกระป๋องก็ไม่เสียนะครับ ปึ๊บ เขี่ยเขี่ยออกมา มันจะเป็นเหนียวๆนะครับ ก่อนที่ จะโดนทินเนอร์ ปึ๊บ เสร็จแล้วเราก็ปิดไว้นะครับ ไว้ก่อน เนี่ยครับมันจะหน้าตาแบบนี้แหละ เสร็จแล้วก็เราก็ทินเนอร์ผสมนะครับ ของเขาตาม ปริมาณข้างกล่องเขาก็ 10% นะครับแต่ผมคือเอาปริมาณสายตากับประสบการณ์นะครับ คือ ไม่เหลวเยอะนะครับ แล้วก็ไม่เหนียวจนเกินไป คนไปเรื่อยๆนะครับ คนไปทางเดียว จะวนซ้ายหรือวนขวาก็ได้นะครับ คนกว่ามันจะเข้าจนกว่ามันจะเข้ากันนะครับ คนไปเรื่อยๆ ปึ๊บ ปึ๊บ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  คนไปจนกว่าจะเข้ากันแล้วครับ เริ่มเข้ากันแล้วเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว จากที่สีเหนียวๆก็จะเป็นเหลวๆแล้วนะครับเนี่ย ครับเดี๋ยวเราไป ติดตามนะครับว่าวิธีการทำล๊อฟเป็นแบบไหนนะครับ ผมเตรียมสีเสร็จแล้ว ครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับคือการทำสีล๊อฟทำลายล๊อฟนะครับ ก็คือเราต้องเตรียมผนังนะครับ โดยปราศจากฝุ่นนะครับไม่ให้มีฝุ่นเกาะนะครับสีมันถึงจะเกาะดีนะครับและทีนี้ก็คือจะให้ความรู้เกร็ดความรู้นะครับถ้าว่า เราจะทำผนังเก่าที่ทาสีแล้วอยากได้เป็นล๊อฟนะครับเราต้องลงพื้นปูนเก่าก่อนนะครับผมเสร็จแล้ว ถ้าไอ สีที่เราลองพื้นไปมันแห้ง ภายใน1วันนะครับเราก็สามารถทำล๊อฟได้แต่ถ้าตัวเนี้ยถ้าเป็นผนังก่อแล้วก่อฉาบแล้วนะครับ แต่ยังไม่ทาสีก็คือจะใช้สีล๊อฟเนี่ยเป็นสีรองพื้นเลยในตัวนะครับไม่ต้องรองพื้นสามารถทำขึ้นลายได้เลยแต่เราต้องทำความสะอาดผนังให้ปราศจากฝุ่นก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับวิธีทำไงผมใช้ลูกกลิ้งนะครับ จุ่มสีที่เราผสมมานะครับ ปึ๊บก็กลิ้งกลิ้งไปอย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็ใช้เกียงของเรานะครับปากเลย มันก็จะขึ้นลายนะครับ แบบนี้นะฮะ ปกติต้องขึ้นจากบนลงมาล่างนะครับ แต่ผมสาธิตให้ดูก่อนครับว่าเขาทำแบบไหน ปึ๊บ นี่ฮะ มันก็จะเกิดลายเขาเรียกว่าเกิด texture นะครับของสี เกิดจากการเกรียงนะครับ ที่เราปาดไปปาดมาครับไม่สม่ำเสมอกัน มันก็จะเกิดเป็นลายล็อบหรือว่าลายปูนขัดมันเราเนี่ยครับปูนเปลือยแล้วเนี่ยครับ กลิ้งก่อนเสร็จปุ๊บก็เกรียงปาดเลยครับ ปาดซ้ายปาดขวาปาดขึ้นปาดลงนะครับ มันก็จะเกิดลายนะครับ แบบนี้ฮะ เนี่ยฮะจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับผม จะทำกี่รอบก็ได้นะครับแล้วแต่ว่า เราจะลงทุนมากน้อยเท่าไหร่นะครับ อยากได้ลายชัดอยากได้สีหนาแล้วก็หลายๆรอบแล้วครับ แต่ว่าผมมองว่าครั้งเดียวก็ ขึ้นลายแล้วครับ ปึ๊บปึ๊บนะครับ นะครับผม โอเคเดี๋ยวต่อไปผมจะให้ดูวิธีการเคลือบแว็กนะครับว่าทำแบบหลังจากที่ เรานะครับทาสีไปแล้วหรือใช้เกรียงปาดไปแล้วนะครับ สังเกตว่ามันจะเป็นผนังขาวๆยังไม่ขึ้นเป็นลายล็อบนะครับ ก็คือขั้นตอนต่อไปคือเราจะใช้เนี่ยครับใช้แว็ก นะครับใช้แว็กในการทำลายนะครับในการเคลือบแล้วมันก็จะขึ้นลายนะครับ ปึ๊บ สังเกตนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะขึ้นลายนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นลายแบบนี้ฮะ เคลือบกี่รอบก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบ นี่ครับคือล๊อฟนะครับผนังล๊อฟ ใครๆก็ทำได้ครับซื้อมาทำเองก็ได้นะครับสำหรับ ใครที่อยากเปลี่ยนสีบ้านผนังบ้านตัวเองเป็นสไตล์ล๊อฟนะครับก็ แนะนำเลยครับทำเองได้ครับง่ายๆนะครับผมอย่าลืมด้วยนะครับถ้าว่ามีประโยชน์ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเฮ็ดหยังก็ได้ใหญ่แล้วนะครับผมสวัสดีครับ